ขอดูของเล่นที่คุณรักที่สุดหนึ่งชิ้น คุณลลิต ซี เอช เลือกไม่ถูกเลย ผมก็เลือกไม่ถูก คุณลลิต Predator เต็มตู้ไปหมดเลย ถูกใจถูกใจ น้องแฟนต้านี่เก็บเมทัลฮีโร่ ตอนนี้เยอะกว่าผมแล้วนะ เต็มเลย สวยสวยสวย คุณอ้ำมีอีกา น้องสแตมนี่มีซูเปอร์แมนโกเรนเจอร์โกเรนเจอร์ เอส เอฟ เอฟ เนี่ยคือ เอส เอฟ เอฟ ตัวแรกในชีวิตที่น้องสแตมซื้อนะ
เหรอ
ครับ คุณจักริดเป็นซอยตัวเท่าแมวอ่ะ
โอ้โฮ
อ้าวคนนี้มาเซอร์มากคุณที เก็บแต่ช็อปเปอร์อย่างเดียว คุณพานุวัฒน์สายเขียวครับเคโลโลเพียบเลยอ่านี่คนนี้ชื่อเหมือนผม พงศกร อ๋อคนนี้คิงโจเอ้ยไม่อ่านไม่อ่าน เดี๋ยวเราไปบ้านเขาไม่อ่านไม่อ่านอ๋อพี่เจเป็นหุ่นยนต์เก่า ผมเกิดไม่ทันเรื่องนี้จริงๆพี่เจ
อันนี้ตอแหลหรือว่าจริง
ตอนแหล สวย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 คุณปริญญานะฮะตีคารอม
<laughs> เออ
คุณจุลเนตร Power Ranger เยอะมากเลยคุณนกนะครับสองตัวนี้รักเท่ากันช็อคเวฟกับ Optimus Prime
โอ้โฮ
ตัวโคตรใหญ่
<chuckles>
สุภชัยเก็บโจโจ้อ่าคุณสมเด็จเป็นนักบอลนะแมนยูโอ้ลูกเพจเราเก็บพามวันเยอะอยู่นะนี่คนนี้ชาลาเฮชชาลานะครับคุณอังคารนะครับเก็บพามวันโกคูนี่คนนี้โอ้โหคอลเลกชันใหญ่เลยคุณดิวกองสุ่มมาเวลอุ้ยคุณอ้วนไดอะโคนที่ผมอยากได้มันออกมาสองกล่องกล่องแรกออกเป็นขากล่องสองออกเป็นแขนสูงเท่าเอลเบสอะรวมร่างกันแล้วอะเบ็ดเสร็จอะหลายหมื่นอะ
เฮ้ย อย่าไปบอกราคาสิ เดี๋ยวแฟนเขาดูอยู่
เบ็ดเสร็จหลายร้อย
เออ <chuckles>
เออแล้วก็เอามาขายผมด้วยค่าปิดปากคุณเดดวิงเขาบอกว่าต่อตัวแรกตอนเก้าขวบปัจจุบันยี่สิบสองแล้วคุณลัฟฟี่นะครับลานสล็อตเออตัวนี้สวยตัวนี้สวยคุณอธิการรักหุ่นเซนไตนะครับมีหลายเรื่องเลยนี่คุณสงพลตำนานที่ยังมีลมหายใจเรือรบยามาโต้ลำยักษ์
โอ้ สวย สวย
อ่ามีคนบอกรักเท่ากันนะป๊อกพงรักแมวกับรักกันดั้ม
โอ๊ย เฮ้ย แต่ลูกเพจเราอะเลี้ยงแมวกันเยอะนะ
คุณอิสลาครับรักกองทัพนี้สุดๆเลยคุณโซระนะครับเก็บก็อดซิลล่าโอ้ครบทุกเวอร์คุณศิลภพชิบหายเขาเก็บชุดผ้าทหารสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเยอะมากแล้วมีคนรักหมาด้วยคุณมาริดูดูหมาก่อนนี่คุณชัยศักดิ์ชอบมากโชคดีบังเอิญได้จากเบสไทยแลนด์กันดั้มบัสนะครับสวยสวยสวยคุณซากิซิออนเขาคอสเพย์เป็นไรเดอร์แบ็กด้วยนะและเขาก็มีเข็มขัดด้วยอุ้ยอันนี้เหมือนเขาได้รางวัลเราไปนะ
<giggles> เก็บไว้อย่างดีเลยนะเนี่ย
อันนี้อ้างทำให้เนี่ย
ใช่ ๆ
คุณวัชรพงศ์ก็อดซิลล่า minus one อิจิบันคูจิรางวัลเอ
นี่มันเพิ่งมาเลยนี่
ใช่นี่คุณนิติพงศ์เป็นแมวกอดกันสองตัวดูในรูปเนี่ยคล้ายๆอีโทเลยนะ
<chuckles> เออ
คุณอาเธอร์นะครับมีดอนบาเทอร์กับแมวบาเทอร์น่ารักน่ารักโอ้คนนี้เยอะขอส่องของหน่อยสิเจ้าเอฟชินจังเขามีเหรียญที่แถมกับขนมห้าบาทสมัยก่อนครบเลยโอ้ตุ้ยอลูมิเนียมภาคสามพวกหุ่นเซนไตฮะเขามีเยอะมากเลยเหนือสิ่งอื่นใดนะของตู้เซนไตนะมีรูปครอบครัวอยู่
อุ๊ย น่ารัก
นับว่าเป็นของเล่นได้ไหมคุณทศพรมอเตอร์ไซค์ที่ไป custom สติกเกอร์เป็น feeling กันดั้มอยากทำรถที่เป็นสติกเกอร์อย่างนี้เหมือนกันนะคุณเจอรี่นะครับถ่ายรูปกับลูกสาวสองคนพร้อมของเล่นดราก้อนบอลจำนวนมหาศาล
โอ๊ย น่ารัก
วิอันนี้สวยอ่ะคุณเฉลิมพร บี เจ ดี เซเลอร์มูนครับคุณงานอย่างเนียนคุณดนุมโนโรสมีอุลตร้าแมน
<chuckles>
Type A ว่ะที่เป็นหัวแต่อุลตร้าแมนเขาเยอะว่ะวิเลโก้กาแล็กซี่สควอต เขาทำเป็นฉากโจมตีกันครับผม คุณเบนนะครับ มาเชล เฮนดริกก็ซิล่าโบราณ คุณเชิงที่ตกใจคือเขาเก็บปู่ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด ครบทุกเวอร์ชั่นเลยคุณเปิ้ลหน้าโบสถ์ขี่แม่ชี คุณนโชตเก็บของดีว่ะ เก็บคลัสเกียร์ครบๆเลย
โอ้
โอ้ยมีคนเก็บนี่เลโก้ปราสาทอัศวิน คุณธนวัฒน์นะครับ เซตนี้ใหม่ในกล่องเป็นแสนนะ คุณตีเก็บตัวนี้นี่จากเบอร์เซิร์ฟตัวนี้ผมโคตรเหนื่อยแล้วทำสีไปอุ้ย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 คุณสหสวัสดิ์เขาบอกว่าตายตาหลับแล้วครับ ยานเตอร์เติลจากคอบบ้า
อืม
พอรวมร่างกันอ่ะมันจะเป็นทรงเหมือนเต่า แต่กลางออกมาเป็นงูบ้องตามหาอยู่ ไม่เหลืองแบบเนี้ยหลายร้อย
เออหลายร้อยเออหลายร้อย
save ให้ผม save ให้เฮ้ยมีคนเก็บกองด้วยว่ะคุณเจมส์นี่คุณโครกิจอุลตราซอรัสของขวัญชิ้นใหญ่ตัวแรกจากพ่อมันเป็นคู่ที่เหลือรอดตัวเดียวจากน้ำท่วมปีห้าสี่ตอนนี้มันเป็นของดูต่างหน้าคุณพ่อไปแล้ว
โอ้ โอ้ย
นี่คุณอัศวินชอบเป็ดคุณณัฐพงศ์ เอ็กซ์ ยี่สิบสาม สวยสวยเลือดสเปซเลยนี่เซอร์เวย์เจ็ดสิบเอ็ดตัวนี้เลยครับ Limited Edition
<giggles>
อาจจะพูดไม่ถึงทุกคนนะอย่าน้อยใจนะ <laughs> คุณศิริศักดิ์บอกว่ารักนะแต่ไม่มีที่วางแล้วเป็นเหล่าไรเดอร์เข็มขัด จี เอช เอ วาย เชเชทาบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวแล้วขอแปลงเป็นไอ้มดเขียว วี สาม เป็นบิ๊กซอฟ วี สาม โอ้สวยเว้ยคุณวิมลรัตน์นะครับโอ้เก็บของเล่นสายเบสเลย
โอ้น่ารัก
อ่ะอันนี้น่าสนใจคุณปรัชญานะครับลูกข่าง
อืม
อืมโอ้คุณวรพลนะเก็บบาตันเก็บอุลตร้าแมนบาตันมีทุกไซส์เลยเบส
โอ้โห
คุณเทิดศักดิ์เขามีรถมอเตอร์ไซค์นะทรงเหมือนไซเบเรียนเกียร์บันเลย
เออว่ะ
ยี่ห้ออะไรคุณเทิดศักดิ์คอมเมนต์หน่อยนะผมอยากได้คุณยิโตรินะครับคงเป็นสามนี้แหละครับหัวชินสเปแจ๊บปัจจุบันยังใช้ไม่หมดสักทีให้มาเยอะจริงๆโอ้คุณธนาธรแก๊งมอนสเตอร์ฮันเตอร์ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้ยนี่ผมอยากได้อ่ะคุณชะทามนเดโทโลยาตัวใหญ่สวยมากสวยมากคุณอาร์ตนิธิพันธ์ถ่ายเสร็จเก็บเข้าใต้เตียงเขาไปรื้อมาถ่ายให้เราเลยนะ
<giggles> โอ้โห
หนังสือกับ figure คล้ายๆเดกอตตินี่แต่เป็นของ The Lord of the Ring นี่คุณเก๋รัชดานะครับโบยะตัวนี้ครับชอบมากโอ้ยนี่งานเก่านะครับคุณกฤษณะ ยู ห้าสิบเก้า เป็นรถถังรถถังในหิมะอลังการอลังการเฮ้ยอันนี้หายากคุณกิติศักดิ์ตุ๊กตาไก่เคยเห็นมานานมาแล้วนะไม่ได้หาซื้อได้ง่ายๆจริงอย่างที่เขาบอกแหละคุณชาววิทย์ตัวนี้ผมไม่รู้ character อะไรแต่ถ่ายรูปสวยดีคุณมีชัยนะครับแก๊งไฟแมนครบเลยรักสุดคือไฟโลโบของขวัญตอนสี่ขวบป้าซื้อให้ตอนนั้นสี่ร้อยห้าสิบบาทบอกสมัยนั้นแพงมากโตมาเพิ่งรู้ว่าเป็น เอส ที ไม่ใช่ ดี เอ็กซ์ อ่าอะไรนั้นก็ตามครบเลย
อืม
อ้าวนี่คุณเป่าตองปาตองอะไรไม่รู้ขอโทษด้วยกาเล็กตัสฮาร์ดแลบนะครับตัวใหญ่ยินดีด้วยคุณมีของดีโอ้โหคุณสิทธิศักดิ์เห็นเป๊ปซี่แมนผมไหมไม่เห็นนะครับมันเยอะมากเลยครับนี่คุณพิสุนี่เลยครับตำนานยื่นหมูยื่นแมวเอาหมูมาให้อ้างและอ้างก็เอาแมวให้เขาโอ้คนนี้มาสายเซอร์จริงๆ
เออ
พี เอส เอ เก็บแต่สลามสลามดราก้อนเควสอะทั้งนั้นเลยล้วนๆโอ้อันนี้น่าสนใจคุณพัชรพลเก็บแต่งานเก่าๆสังกะสีแพงมากอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมสนุกๆหน้าเพจ JAB Studio นะครับทำให้พวกเรารู้ว่าท่านผู้ชมนี่เก็บอะไรกันมาบ้างแต่ละคนไม่ธรรมดานะขอบคุณมากครับที่มาร่วมสนุกกัน